สวัสดีค่ะ ดิฉัน วรภาจันทรศรี ภูมิใจนำเสนอ CREBOOST แพลตฟอร์มที่เพิ่มโอกาสในการขอสินเชื่อให้กับคุณ เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ส่งผลทำให้ระบบเศรษฐกิจของประเทศนั้นทรุดตัวลง สำนักงานสถิติแห่งชาติเปิดเผยว่าในปี 2021 สัดส่วนหนี้นอกระบบภาคครัวเรือนมีมูลค่ามากถึง 8.5 หมื่นล้านบาท ซึ่งอาจจะเป็นเพียงส่วนหนึ่งของหนี้นอกระบบทั้งหมด จากที่กล่าวมาข้างต้น ผู้ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด คือกลุ่มคนเปราะบาง เช่น ผู้ประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไป อาชีพอิสระ และผู้ประกอบอาชีพค้าขาย โดยปกติแล้ว สถาบันการเงินจะมีวิธีการคำนวณเครดิตสกอร์ที่ต่างกันออกไป ซึ่งยังไม่ครอบคลุมพฤติกรรมการใช้จ่ายส่วนบุคคล จึงส่งผลให้บุคคลเปราะบางที่จำเป็นต้องใช้เงินในการอุปโภคบริโภค ไม่สามารถเข้าถึงสินเชื่อได้ และยังส่งผลให้ผู้คนหันไปกู้หนี้นอกระบบ ซึ่งมีอัตราดอกเบี้ยที่สูงเกินกว่ากฎหมายกำหนด บุคคลเหล่านั้นไม่สามารถชำระหนี้ได้ท้ายที่สุด ทางเราจึงขอนำเสนอ CREBOOST แพลตฟอร์มที่จะช่วยคำนวณคะแนนพฤติกรรมการใช้จ่ายและวินัยทางการเงินของบุคคล เพื่อเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงสินเชื่อ และช่วยสถาบันการเงินลดโอกาสความเสี่ยงในการก่อหนี้เสีย โดยแพลตฟอร์มของเราจะแบ่งคะแนนออกเป็น 2 ส่วนดังนี้ ในส่วนแรกเป็นส่วนของพฤติกรรมจากการใช้จ่าย ผู้ใช้งานจะต้องลงทะเบียนเข้าใช้แพลตฟอร์ม เพื่อยินยอมให้สถาบันการเงินสามารถเข้าถึงข้อมูลรายละเอียดการใช้จ่ายได้ทั้งหมด ซึ่งผู้ขอกู้จะถูกติดตามพฤติกรรมการใช้จ่ายเป็นเวลา 6 เดือน หลังจากนั้นจึงสามารถยื่นขอคะแนนการวิเคราะห์พฤติกรรมการใช้จ่ายได้ เมื่อมีการขอวิเคราะห์คะแนน ทางโครงการกลางจะต้องขอข้อมูลรายละเอียดธุรกรรม ที่สามารถบ่งบอกถึงประเภทสินค้าและมูลค่า จากผู้ให้บริการในระบบการทำธุรกรรมทางออนไลน์ทั้งหมด โดยสถาบันเหล่านี้จะทำการส่งข้อมูลทั้งหมดมายัง CREBOOST และระบบจะทำการนำข้อมูลที่ได้รับมาสร้าง Machine Learning เพื่อคำนวณคะแนนพฤติกรรมการใช้จ่ายส่วนบุคคล จากนั้นจึงส่งผลการคำนวณส่วนนี้ ไปให้กับสถาบันทางการเงิน เพื่อนำมาประกอบการให้สินเชื่อ ส่วนที่ 2 คะแนนจากวินัยทางการเงิน จากการจ่ายรายจ่ายประจำ ในส่วนนี้ระบบจะนำข้อมูลและประวัติการชำระรายจ่ายประจำ เช่น ค่าน้ำ ค่าไฟ ในแต่ละเดือนมาทำการวิเคราะห์ โดยระบบสามารถมองหาความสม่ำเสมอในการจ่าย รวมไปถึงความสามารถของผู้กู้ ซึ่งสามารถคาดเดารายจ่ายในอนาคต และการออมในบัญชีดิจิทัลได้อีกด้วย ธนาคารแห่งประเทศไทยสามารถประชาสัมพันธ์แพลตฟอร์มดังกล่าว จากช่องทางประชาสัมพันธ์ที่มีอยู่ เช่น โทรทัศน์ เว็บไซต์ หรือการประชาสัมพันธ์ตามห้างร้านค้า ส่วนสำคัญในการดำเนินงานของ CREBOOST คือลดความเข้าใจผิดที่อาจเกิดจากการสื่อสาร รวมถึงรับฟังความเห็นของผู้กู้อย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาระบบและนโยบายต่อไป โดย CREBOOST มีแผนการดำเนินงานเป็นระยะเวลา 2 ปี โดยจะแบ่งเป็นระยะการศึกษา pain point ของผู้กู้ รวมถึงการเจรจากับผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ซึ่งใช้เวลาดำเนินการทั้งหมด 5 เดือน ในขณะเดียวกัน การพัฒนา prototype และการพัฒนาระบบ Machine Learning เป็นขั้นตอนที่จำเป็นต้องใช้เวลาในการพัฒนาเป็นอย่างมาก และจะใช้เวลา 1-2 ปีก่อนการเปิดให้ใช้แพลตฟอร์ม ในการพัฒนาระบบและ Machine Learning จะนำข้อมูลจากการใช้จ่ายของกลุ่มผู้กู้ 3 ประเภท คือ รับจ้างทั่วไป ผู้ประกอบอาชีพอิสระ และผู้ประกอบอาชีพค้าขาย ในระยะที่ 1 2 และ 3 ของการพัฒนาแพลตฟอร์มตามลำดับ ซึ่งแน่นอนว่าทุกๆการสร้างนวัตกรรมใหม่ขึ้นมาย่อมมีความเสี่ยงเสมอ CREBOOST ก็เช่นกัน เริ่มโดยความกังวลของผู้กู้ในเรื่องความปลอดภัยของข้อมูล ความแม่นยำในการคำนวณคะแนนของ CREBOOST โดยเราจะทำการลดความเสี่ยงโดยการขอความยินยอมจากผู้กู้ ก่อนที่จะทำการติดตามข้อมูลการใช้จ่ายทั้งหมด รวมทั้งข้อมูลทั้งหมดจะถูกจัดเก็บอย่างเป็นระเบียบ และการที่เราขอคำยินยอมนั้น อาจนำไปสู่การที่ผู้กู้ปลอมแปลงข้อมูลในการใช้จ่ายส่วนบุคคล ซึ่งทางทีมมองว่าเป็นการแก้ไขพฤติกรรมของผู้กู้ในระยะยาว ประโยชน์ที่จะเกิดจากแพลตฟอร์ม CREBOOST คือ ทางธนาคารแห่งประเทศไทยจะมีแหล่งข้อมูลเกี่ยวกับพฤติกรรมการใช้จ่ายมากขึ้น เพื่อนำไปใช้ประกอบการวิเคราะห์สถานการณ์เศรษฐกิจ และพัฒนานโยบายในอนาคต ในส่วนของสถาบันทางการเงินจะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดหนี้เสียในอนาคต และยังเป็นการเพิ่มจำนวนธุรกรรมทางออนไลน์ จากกลุ่มผู้ใช้ที่ไม่เคยใช้งานธุรกรรมทางออนไลน์มาก่อน ในทางกลับกัน กลุ่มผู้ให้บริการที่ไม่ใช่สถาบันทางการเงินนั้น จะได้จำนวนกลุ่มผู้ใช้งานที่กว้างมากขึ้น เป็นการเพิ่มโอกาสในการเกิดธุรกรรมทางออนไลน์ อีกทั้งยังสามารถนำข้อมูลทั้งหมดมาสร้างสินเชื่อขนาดเล็ก ในฝั่งของผู้กู้ ช่วยเพิ่มโอกาสในการได้รับสินเชื่อ และปรับวินัยในการใช้จ่ายให้กับผู้กู้ทั้งหมด การใช้แพลตฟอร์ม CREBOOST นอกจากจะเป็นวิธีช่วยปรับพฤติกรรมการใช้จ่ายแล้ว ยังเป็นการปลูกฝังวินัยทางการเงินที่ดีให้กับบุคคลเหล่านั้นอีกด้วย สุดท้ายนี้ แพลตฟอร์ม CREBOOST จะช่วยเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงสินเชื่อ และยังช่วยลดปัญหาหนี้นอกระบบให้กับประชาชน ให้โอกาสทีมของเราเข้าไปเป็นส่วนช่วยในการแก้ไขปัญหาหนี้ของประเทศไทยนะคะ ขอบคุณค่ะ